สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะยายจิมาอีกแล้วจ้ายายจิมาอีกแล้วจ้า เป็นยังไงบ้างคะ ออต้อย เป็นพระเอกของฮานอยไหมคะถ้าคิดว่าออต้อยเป็นพระเอกในใจนะคะ อย่าลืมติดตามออต้อยดีๆนะคะ ถ้างั้นจะพลาด พระเอกดีๆไปนะคะ ถ้าไม่ติดตามพระเอกต้อยนะคะ โอ้โหฮานอย แตกทุกวันพี่น้องเอ้ยพระเอกต้อยนะ อืมเป็นพระเอก ฮานอยในช่องสไตล์ยายจิเลยนะ ถ้าชอบออต้อย ก็ต้องติดตามนะคะชอบแนวทางออต้อยนะอย่าไปคิดมากนะคะ ถ้าชอบแนวทางออต้อยนะคะ ออต้อยเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะจ๊ะจะบอกให้ อืมเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวภรรยาเขาจะเข้าใจผิดก็บอกว่าชอบออต้อยเป็นพระเอกฮานอยบอกแบบนี้เดี๋ยวออต้อยจะคิดมากเนาะเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ โอ้ย จังไดเนาะภรรยาข่อยก็มีแล้วเป็นหยังที่มาชอบข่อย เขาก็ชอบแบบเป็นพระเอกนะจ๊ะคุณออต้อยขา อืมออต้อยดังฮานอยที่สุดเลยจ้า ดีแล้วมีคนรักคนชอบนะออต้อยขา อืมมีชีวิตชีวาจะตายออต้อย อืม เอฟ ซี รัก และห่วงใยนะ ชอบดู และสร้างรายได้ให้ เอฟ ซี เนาะ อืมใครไม่รักก็บ้าแล้ว จ้า ถ้าเราพัฒนาออต้อยนะจ๊ะงวดที่แล้วออต้อยขออภัยด้วยนะคะหลุดไป จ้ะก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ถึงแม้ว่าฮานอย ออต้อยก็ได้ทุกวันอยู่แล้วถ้าว่า ลาวพัฒนาออต้อย จะผิดพลาดไป ก็อภัยให้กันเนาะค่ะเนาะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยคำว่าอภัยเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตของคน ถ้าได้ยินคำว่าอภัยแล้วโอ้โห พี่น้องเอ้ย นั่งน้ำตาไหลร้องไห้นี่ก็โอ้โหน้ำตาหยุดไหลเลยนะ อืมคำว่าอภัยนี่นะ เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเป็นคำที่อวยพรที่ถ้าใครไม่มีคำอวยพรก็ อวยพรไม่เป็นเนาะถ้ามีใครที่อวยพรหาคำอวยพรไม่เป็นยังไงก็ไม่เป็นคิดเห็นคำว่าอภัยเด้อค่ะเด้อถ้าทำผิดมานะ ไม่ว่าใช่นั่งทำดีทุกอย่างก็มาอภัยอภัยก็คนที่พูดคำว่าอภัยนั่นแหละเขาจะว่าเรา สติไม่เต็มบาทเด้อจ้าเพราะฉะนั้นคำว่าจะอภัยต้องรู้ เวลาด้วยนะก่อนจะพูดคำนี้นะ ว่าจะอภัยเวลาไหนสมควรจะพูดคำนี้เวลาไหนเด้อพี่น้อง เพราะเป็นว่าโอ้ยข่อยทำดีเจ๊ยายจีเอ้ยนั่งอยู่ดีเขาก็ว่าข่อยเขาอภัยเจ้าเด้อ แล้วเราคนที่พูดอภัยนั้นบ้าไหมล่ะ ยายจีว่ามันก็ไม่ค่อยเต็มบาทสามสลึงเหมือนยายจิหรือเปล่า เพราะยายจินี้จะเป็นคนสามสลึงเด้อ อืม ยายจิไม่ได้เป็นมาแต่เกิดหรอกจ้ะยายจิเป็นตอนแก่นี่แหละ อืมคนสามสลึงนะอืม เป็นคนเด็กแอ๊บแบ๊ว เขาเรียกว่ายายจิแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊ว อืมยายจิบ่ได้อยาก ทำตัวเป็นคนเฒ่าคนแก่ชราเด้อพี่น้อง ที่เฒ่าจำได้ก็สดชื่นไว้เป็นเด็กแบ๊วแบ๊วไว้ดีที่สุดดีบดีบางคนก็บอกอุ๊ยอีนี่บ้าว่าซั่น <laughs> ว่ามันว่าไปพี่น้องคนที่ว่าเราแหละมันจะบ้า จะบ้ากว่าเรา <laughs> ถ้าเราบ้าน้อยเขาก็จะบ้ามากกว่าเราอีกเนาะพี่น้องเนาะ เออให้เขาว่าไปเรื่อยเลือกว่าไปโลดพี่น้องทำใจดีๆสบายสบาย สบายสบาย เห็นไหม เพลงเบิร์ดธงไซเบิร์ดธงไซเด้อพี่น้อง เบิร์ดธงชัยบอกพี่น้อง คือเบิร์ดเบิร์ดธงไซ เบิร์ดธงชัย โอ้ยจากเบิร์ดอีหยังกับเบิร์ดไปเถอะพี่น้องเลยเบิร์ดก็แปลว่าแปลว่า นกนั่นแหละ <laughs> โอ้ยยายจีก็มักแท้ๆเด้เพลงเบิร์ดเป็นกะดีแต่ก่อนน่ะโอ้ยสุดยอดติดตามตลอด ยายจีละพ่อน่ะมักเบิร์ดเด้อจ้ะพี่น้องติดตามผลงานหยังกะสร้างตะกี้นะโอ้ยจะแม่น จะแม่นละเว้า หน้าตามีเสน่ห์คักพี่น้องร้องเพลงก็เก่งเก่ง อืม จ้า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 กดไลค์กดแชร์ให้ยายจีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจิจะลง แนวทางใหม่แล้วนะคะ จ้า แคปหน้าจอด้วยจ้าเตรียมด้วยจ้าเตรียมเตรียมเตรียม เฮ้ยเอาต่อยเพิ่นเปลี่ยนนามสกุลเด้อจ้ะอยู่ในช่องสไตล์ยายจีนะจ้ะ รวมโชค เพิ่นเด้เพิ่นบ่ได้แม่นนำโชคเด้พี่จ้ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่านำโชคนะช่องยายจีน่ะมันหลายแล้วก็ซิ่งออกไปหน่อยนึงเนาะ ก็ดีคือกันเนาะความคิดของอาต้อยเพิ่นก็ คิดของเพิ่นแบบนั้นยายจีก็คิดนำเพิ่นคือกันว่าเออต้องให้มีนามสกุลไม่เหมือนกันน่ะดีที่สุดเดี๋ยวยายจีจะตั้งให้ใหม่อยู่แล้วนามสกุลต่อไปนี้นะ คนใจดีก็ คนใจดีก็ไม่ตั้งอยู่แล้วจนดีกับเพื่อนนะยายจีก็จะตั้งเป็นของอเทืองอเอียนอเรียมเดี๋ยวยายจีจะเปลี่ยนนามสกุลให้อยู่พี่น้อง บ่ได้บ่ได้มันคือกันหลายพี่น้องจะปวดกะโหลกมันเป็นหยัง เบิ่งไปมาโอ้ยก็ปวดหัวนำยายจีเด้ ยี่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะจ๊ะ อ ต้อย รวมโชค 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 แล้วก็จะเป็นเด่น วิ่งรูด วันนี้ออต้อยให้ แปดกับเก้าบนล่าง เด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายที่มาดูในช่องสไตล์ ยายจินะจ๊ะ ว่าไปเลยพี่น้องไอ้ความเครียดมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่ออากาศร้อนเราจะร้อนตามเด้อพี่น้องไม่ต้องร้อนตามทำอารมณ์ทำอารมณ์ดีๆไว้เด้อพี่น้องเด้อ ร้อนตามเด้อก็ขากันตายเลยพี่น้องไอ้ จับคู่เด่น จะน้อยลูกมาเอวหลายผู้ใดมีลูกน้อยมาเอวหลายแล้วก็ซูนให้ลูกเลยเนาะ จับเด่นบน จับคู่เด่นบนล่าง อืมลูกนิดหน่อยมันห่อนไรมันก็เอวเลยเนาะพี่น้อง เมียก็สิซูนแหละมันห่อนแห้ง เพราะฉะนั้นอย่าซูนสลูกเด้ออีเมียอีพ่อข่อยเอ้ย เขา ทำเขาออกมาแล้วผลิตเขาออกมาแล้ว กรุณา รักเขาให้มากๆนะคะ ไม่บอกเลยมีไผผลิตน้ำเจ้าได้จ่าลูกนี่ ผลิตสองคนหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้น อย่าด่าอย่าตีเขาเด้อสอนดีๆเด้อจ้า เราเต็มใจผลิตกันมาหรือเปล่าหรือว่า เราไม่เต็มใจถ้าเราไม่เต็มใจก็ขอโทษ ออกมากูก็ตีกูกะคา อยากกินขนมก็ให้แต่ถ้าเรา ถ้าแต่ถ้าถ้าเราเต็มใจเต็มร้อยสองผัวเมียภรรยา เขาออกมาเนาะจ้ะ เขาออกมาดูโลก คลอดเขาออกมาดูโลกก็ต้องรักเขาให้มากๆนะคะ เอฟ ซี จ๋า มันอยากกินไหนกินเลย ทุกวันนี้หาเงินเพราะใคร เพราะลูกใช่ไหม เอฟ ซี จ๋า เพราะฉะนั้นหาให้มันกินโลดพี่น้อง มันอยากนั้นสิกินซ้ำใด จ้า เป็นยังไงออต้อยออต้อยออต้อย โอ้ยออต้อยไม่มีตัวกันเนาะ อืมยายจีเห็นเห็นเขียนจบไว้พี่น้องยายจีก็เลยงงนะว่ายายจีย่านว่ายายจีเขียน อันนี้เขียนบ่เบิดย่านแล้วนี่ย่านว่า ย่านว่าย่านว่าเขียนไม่หมด คำว่าย่านก็คือกลัวเด้อจ้า ออต้อย เปิดออต้อยใต้คลิปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์จะเศร้าเหงาหงอยนะคะโทรหาอาจารย์บ้างนะคะ ยายจีนะไม่เศร้าเหงาหงอยหรอก ขอให้ เอฟ ซี ใจดีกับยายจิก็พอมาดูและกดไลค์กดแชร์ยายจินะจ๊ะ คุณแม่มือใหม่ แต่คุณแม่มือใหม่ก็ เลี้ยงลูกก็บ่ค่อยเป็นอยู่ปานใดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมือใหม่เนาะจ้ะหัดเอาเด้อจ้ะค่อยเป็นค่อยไปเด้อยี่สิบเก้าลาวพัฒนาออต้อยให้แปดกับเก้า จ้า แปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดหกหกแปด เก้าสองสองเก้า จ้า ลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะคะขอบคุณออต้อยนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้นะคะ จ้า ให้กำลังใจมือใหม่ แม่มือใหม่หัด หัดเลี้ยงลูกด้วยจ้ะ รักเขามากๆนะคะสวัสดีค่ะ